สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีเหรียญ มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม มีทั้งเหรียญแปลก มีทั้งเหรียญวิเศษ เหรียญแปลกยังไง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปติดตามรับชม ก่อนที่จะไปติดตามรับชมฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ให้ช่องสมาคม ชาแนล ทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกัน เพื่อนๆกดกระดิ่ง เพื่อนๆก็จะได้ติดจะได้ชมคลิปใหม่ๆของช่อง เป็นคนแรกก่อนใคร พวกเหรียญแปลกเหรียญแรก พระพักซ้อน เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก พระพักซ้อน เพื่อนๆมีแบบนี้ก็เก็บ เก็บไว้ชม เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดู ยังไม่มีราคา ยังไม่มีการซื้อขายนะครับ เหรียญที่สอง ก็พระพักซ้อนเช่นกัน ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เช่นกัน สวยงามมาก สภาพผ่านการใช้ ถ้าสภาพใหม่ๆ ก็น่าจะดี เหรียญที่สาม เหรียญนี้ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เช่นกัน แต่เป็นสีเงินนะครับ ผิดปกติ กับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ ผิดปกติไม่เหมือนกันกับเหรียญพระพักตร์ซ้อนสองเหรียญที่ผ่านไปนะครับ ความหนา ก็จะหนากว่า จะหนากว่าเหรียญพระพักตร์ซ้อน เหรียญพระพักตร์ซ้อนอยู่ด้านข้างทั้งสองเหรียญ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สีเงิน จะอยู่ตรงกลาง ก็หนากว่าเล็กน้อยนะครับ หนากว่าก็จะมีน้ำหนักมากกว่า เดี๋ยวจะชั่งให้ดู นะครับ ชั่งเหรียญ พระพักซ้อนก่อน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก อันนี้เหรียญพระพักซ้อน มีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง เหรียญแรก เหรียญพระพักซ้อนเหรียญที่สอง สามจุดสี่หนึ่ง เช่นกัน แต่ เหรียญสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก สามจุดเจ็ดสอง นะครับ น้ำหนัก สามจุดเจ็ดสอง นี่คือความพิเศษของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สีเงิน นะครับ นอกเหนือจากนั้น นอกเหนือกว่านั้น แม่เหล็กก็จะดูดติดอีกด้วย นะครับ นี่คือแม่เหล็ก นะครับ แม่เหล็กจะดูดติดอีกด้วย นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหก ครับก็ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆก็คงจะได้รับ ประโยชน์จากการติดตามรับชม ไม่มากก็น้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ